เมื่อโลกอันแสนโหดร้าย บีบให้เด็กจนตรอกต้องหาทางสู้กลับ เตรียมลุ้นระทึกไปกับภาพยนตร์ดราม่า thriller กระแสแรง การันตีความเดือด จากการได้รับเชิญเข้าฉายในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ครั้งที่ 76 Hopeless คนจนตรอก
돌아가면 그 집이 네 미래야.
สำหรับบางคน ไม่ว่าที่ไหนก็ไม่ใช่ safe zone นี่คือเรื่องราวของยอนกยู เด็กหนุ่มที่ใช้ชีวิตแบบปากกัดตีนถีบท่ามกลางเมืองที่สุดแสนจะป่าเถื่อน และเต็มไปด้วยความรุนแรง ซึ่งเขามีความหวังว่าสักวันจะต้องหนีออกจากขุมนรกแห่งนี้ เพื่อไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับแม่ของเขา แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์พลิกผัน เมื่อเขาต้องเข้าไปพัวพันกับชีกร หัวหน้าระดับกลางของแก๊งอาชญากร และถลำลึกสู่โลกที่อันตรายจนยากเกินจะถอนตัว
뭐 하는 거야, 우리가?
작업. 도둑질.
คนหนึ่งดิ้นรนเพื่อหนีจากนรก ส่วนอีกคนเลือกที่จะเผาเมืองนี้ให้เป็นจุน ตีแผ่ด้านมืดสุดอันตรายของชนชั้นล่างในสังคม พบซงจุงกิกับการพลิกบทบาทสุด bad แรงสุดในชีวิตการแสดง ซึ่งเขาถูกใจกับบทบาทถึงขนาดรับเล่นหนังเรื่องนี้แบบไม่ขอรับค่าตัว พร้อม tag team นักแสดงหน้าใหม่ฝีมือไม่ธรรมดา อย่างฮงซาบิน ร่วมด้วยคิมฮยองซอ หรือ BIBI แรปเปอร์สาวสุดเท่ที่แฟนเพลงรู้จักกันดี
꿈 같은 거 꾸지도 말고.
อัพดีกรีความเดือดไม่ยั้งกับกระแสตอบรับจากผู้ชมที่ยกให้เป็นหนังทรง bad แห่งปี สาดความระทึกตีแผ่ความเหลื่อมล้ำ และความรุนแรงอย่างมีชั้นเชิง บวกกับการแสดงขั้นเทพในแบบที่ผู้ชมจะต้องคาดไม่ถึง
여기가 집이야. 너한테 딱 맞다고 여기가.
ไล่ล่าความหวังในเมืองทราม เมื่อไร้ทางเลือก ไม่เหลือทางรอด พวกเขาจะอันตรายได้แค่ไหน
놔줘요 이제.
Hopeless คนจนตรอก 19 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์